เกมมันระดับโลกแฟนวอลเลย์บอลสุกสาวไทยสู้สุดใจไล่กดดันบราซิลแพ้แต่ได้ใจคนทั้งประเทศถ้าคงฟอร์มแบบนี้ไว้ได้โอลิมปิกคงไม่ใช่แค่ฝัน ก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับกับเกมการแข่งขันของทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยของเราในรายการ 2024 รอบไฟนอลที่ประเทศไทยได้สิทธิ์ในการเป็นเจ้าภาพในการจัดการแข่งขันรอบสุดท้ายนี้ ซึ่งเกมแรกของรอบไฟนอลทีมชาติไทยต้องเจอกับทีมสุดแกร่งอย่างบราซิลทีมอันดับที่ 1 ของโลกในปัจจุบันที่ทำผลงานไร้พ่ายในรอบเก็บคะแนนชนะรวด 12 นัดติดทำให้เป็นอีกหนึ่งเกมที่แฟนๆบอกเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าหวังที่จะเอาชนะได้ค่อนข้างยากมาก แล้วผลการแข่งขันก็ออกมาไม่พลิกโผแตกต่างดังใดทีมชาติไทยของเราพ่ายให้กับบราซิลไปด้วยสกอร์รวม 0-3 เซต 21-25 20-25 และ 23-25 ซึ่งจากสกอร์เราก็จะเห็นได้เลยว่าใกล้เคียงกันมากๆ และฟอร์มการเล่นของนักตบสาวไทยในเกมนี้ก็ดีแบบสุดๆ ชนิดที่ว่าแทบจะเป็นคนละทีมกับ 3 สัปดาห์ที่ผ่านมาเลยก็ว่าได้ผู้เล่นทุกคนดูมีความมั่นใจมากขึ้นกล้าเล่นกล้าได้กล้าเสียแลกกับบราซิลแบบไม่มีใครยอมใคร
ก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ กับเกมการแข่งขันของทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยของเรา ในรายการวอลเลย์บอลเนชั่นลีก 2024 รอบไฟนอลที่ประเทศไทยของเราได้สิทธิ์ในการเป็นเจ้าภาพ ในการจัดการแข่งขันรอบสุดท้ายนี้ ซึ่งเกมแรกของรอบไฟนอลทีมชาติไทยของเราต้องเจอกับทีมสุดแกร่งอย่างบราซิล ทีมอันดับที่ 1 ของโลกในปัจจุบัน ที่ทำผลงานไร้พ่ายในรอบเก็บคะแนนชนะรวด 12 นัดติดทำให้เป็นอีกหนึ่งเกมที่แฟนๆชาวไทยบอกเป็นเสียงเดียวกันเลยว่า หวังที่จะเอาชนะได้ค่อนข้างยาก แล้วผลการแข่งขันก็ออกมาไม่พลิกโผแต่อย่างใดทีมชาติไทยของเราพ่ายให้กับบราซิลไปด้วยสกอร์รวม 0-3 เซต 21-25 20-25 และ 23-25 ซึ่งจากสกอร์เราก็จะเห็นได้เลยว่าใกล้เคียงกันมากๆ แล้วฟอร์มการเล่นของนักตบสาวไทยในเกมนี้ก็ดีแบบสุดๆ ชนิดที่ว่าแทบจะเป็นคนละทีมกับ 3 สัปดาห์ที่ผ่านมาเลยก็ว่าได้ ผู้เล่นทุกคนดูมีความมั่นใจมากขึ้น กล้าเล่นกล้าได้กล้าเสีย และกลับบราซิลแบบไม่มีใครยอมใคร โดยในเซตแรกเราก็จะเห็นได้เลยว่า นักตบสาวไทยของเราหลอกบล็อกของทางบราซิลซะจนหัวหมุนทำให้หัวเสาและบอลเร็วของเราทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น จนโค้ชและนักกีฬาของบราซิลรู้สึกกดดัน และแสดงออกทางสีหน้าอย่างชัดเจน เพราะก็คงไม่คิดว่าไทยจะเล่นได้ตึงมือขนาดนี้ แต่เราก็ยังมีข้อผิดพลาดในเรื่องของลูกเซิร์ฟที่ทำให้เสียไปหลายคะแนน จนแพ้ไปในเซตแรก และพอมาถึงเซตที่ 2 เราก็จะเห็นได้อย่างชัดเจนเลยว่าบราซิลก็ดูจะกังวลใจไม่น้อย เพราะบราซิลยังใช้ผู้เล่นชุดเดิมที่มีตัวหลักครบทีม เรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มแบบสุดๆ แต่ทีมชาติไทยของเราก็ยังสามารถรักษามาตรฐานการเล่นได้ดี สู้กันได้อย่างสูสี จนมาถึงจุดเปลี่ยนในช่วงท้ายเซตที่ทีมชาติไทยของเราได้ส่งไก่วิมลรัตน์ลงมาเปลี่ยนเกม แล้วเธอก็ทำได้ดีจริงๆ กับการตีบอลเร็วที่แทบจะไม่มีจังหวะให้บราซิลได้บล็อกทันเลย แต่สุดท้ายยังไงบราซิลก็ยังคงเป็นบราซิล สาวไทยของเราทำแต้มไล่ตามไม่ทัน แพ้ไปอีกในเซตนี้ มาถึงเซตสุดท้ายในเซตที่ 3 ที่ต้องบอกเลยว่าเป็นเซตที่แฟนๆชาวไทยได้ลุ้นกันแบบสุดๆ แล้วนักกีฬาก็ไม่เคยยอมแพ้ แต่ในเซตนี้ก็ต้องยอมรับเลยว่าทีมชาติไทยของเราเอากาบี้ไม่อยู่จริงๆ จากที่ 2 เซตแรกกาบี้ถูกทีมชาติไทยของเราตามบล็อกจนเงียบหายไป แล้วพอมาในเซตนี้เหมือนกาบี้เปิดร่างทองตบแต่ละทีคือแทบไม่พลาดเลยแต่สาวไทยของเราก็ทุ่มสุดตัวไม่ว่าบอลจะปลิวจะลอยไปไกลแค่ไหนก็วิ่งตามไปเก็บหมดเล่นเหมือนกับไม่รู้สึกเหนื่อยกันเลยอาจจะด้วยเสียงเชียร์ของแฟนๆด้วยที่ทำให้นักตบสาวไทยของเรามีแรงฮึดขึ้นมาได้ขนาดนี้จนสุดท้ายก็ต้านความร้อนแรงของบราซิลไม่ไหวพ่ายแพ้ไปแบบน่าเสียดายในเซตนี้ซึ่งถึงแม้ว่าทีมชาติไทยของเราจะแพ้ไปในเกมนี้แต่แฟนๆชาวไทยก็บอกเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าไม่เคยเสียดายเพราะแค่ได้เห็นนักตบสาวไทยของเราสู้แบบสุดใจแล้วเล่นได้อย่างสูสีกับบราซิลขนาดนี้ก็สามารถคว้าใจของแฟนๆทั่วทั้งประเทศได้แล้วถ้าหากทีมชาติไทยของเรายังคงรักษาฟอร์มการเล่นเหมือนนัดนี้ได้การที่วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยของเราจะได้ไปโอลิมปิกก็คงไม่ใช่แค่ฝันอีกต่อไป